แม่ทิ้งผมไป
ไอเด็กคนนี้นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
แม่ทิ้งผมไปไหนเอาผมไปด้วยได้ไหม
ปล่อยฉัน ฉันบอกให้ปล่อย ปล่อย
เปาลูกกลับกันเถอะลูกนะ
ไม่ผมไม่กลับทำไมแม่ต้องทิ้งผมไปด้วยทำไมแม่ใจร้ายแบบนี้
ใช่ ฉันมันใจร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็ไม่ต้องมานึกถึงฉันอีก ฉันจะไปอยู่ที่อื่น แล้วจะกลับมาวันไหนก็ไม่รู้อ่ะ แกอยู่กับพ่อ ก็ดูแลตัวเองให้ดี เข้าใจไหม
แม่ จะทิ้งผมไปไหนแม่
ไม่เอาลูกอั่งเปาไม่เอาลูก กลับบ้านกันดีกว่าลูก อยู่กับพ่อนะลูกนะไม่เป็นไรแล้วลูก มานี่ลูก
ปล่อยผมจะไปตามแม่กลับบ้านปล่อย
หยุดได้แล้วนะอั่งเปาพ่อบอกให้หยุดไงลูก ลูกฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ว่านั่นแหละปล่อยแม่ไปทำไมทำไมพ่อไม่ห้ามแม่สักคำ
อั่งเปา ที่พ่อไม่ห้ามเนี่ยเพราะพ่อห้ามไม่ได้ ลูกก็รู้พ่อไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ พ่อเองก็เสียใจไม่ต่างจากลูกนั่นแหละ เพราะพ่อห้ามไม่ได้ยังไงล่ะลูก ลูกคิดเหรอว่าพ่ออยากให้มันเป็นแบบนี้ พ่อเองก็เสียใจไม่ต่างจากลูกเหมือนกันนั่นแหละ
ทำไมแม่ต้องทิ้งเราไปด้วย ทำไมพ่อผมเกลียดแม่ ผมเกลียดแม่ที่ทิ้งผมไป
อั่งเปา ลูกฟังพ่อนะ พ่อขอร้องแล้วลูกลูกอย่าเกลียดแม่เลยนะ ลูกอย่าเกลียดแม่เลยลูก
ไม่ผมเกลียดแม่ผมเกลียดแม่
อั่งเปาลูกอั่งเปา
คุณแอนครับ ผมมาดูที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับ สรุปว่าขายที่10 ล้านนะครับ
พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน
เอาหนูทำอะไรแถวนี้เนี่ย
นะครับช่วยตามหาพ่อผมด้วยนะครับ พ่อผมยังไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ
ฮะ พ่อหนูหายไปเหรอ งั้นเดี๋ยวนะช่วยตามหานะ แล้ว พ่อหนูชื่ออะไรอะ
ชื่อพ่อเบครับมีคนบอกว่าเห็นพ่อผมมาเดินแถวนี้ตั้งแต่เมื่อวาน
งั้นเดี๋ยวนะช่วยตามหานะ คุณเบครับ คุณเบ
พ่ออยู่ไหน
คุณเบ คุณเบครับ
พ่ออยู่ไหน
คุณเบ คุณ เฮ้ย
พ่อ
คุณ นี่พ่อหนูเป็นอะไรเนี่ย
พ่อผมติดเหล้ามาหลายเดือนแล้วครับ หลังจากที่แม่ทิ้งผมกับพ่อไป <laughs>
นะว่าเดี๋ยวเรารีบพาพ่อหนูไปส่งโรงพยาบาลดีกว่านะ เดี๋ยวน้าช่วย น่าสงสารจริงๆไอ้หนูเอ้ย แม่ก็ทิ้ง พ่อก็ กินเหล้าตรอมใจจนตายอีก แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจากนี้ไปอ่ะ หนูมาอยู่กับน้านะ น้าสัญญาว่าน้าจะดูแลหนูเป็นอย่างดี ไปกันเถอะ อันนี้ สมุดอะไรเหรอ
ไดอารี่ของพ่อครับ ผมจะเอาไปด้วย เอาไปเป็นตัวแทนของพ่อ
หนูจะเอาไปอ่านใช่ไหม
ผมไม่อ่านหรอกครับ ผมไม่อยากรู้ความเสียใจของพ่อที่เขียนลงไปในไดอารี่
ไปกันเถอะ
ครับนะบอย ตอนนี้ผมอยู่วัดนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบ 20 ปีที่พ่อผมเสียไปครับ ผมก็เลยเอาพวงมาลัยมาไหว้พ่อหน่อยครับ
แล้วอ่างเปาจะกลับมากินข้าวเย็นที่บ้านไหมวันนี้
กลับสิครับ <laughs> นะบอย ข้าวบ้านเราอร่อยที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่ผมเคยกินมาเลยอ่ะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ป้าจ๊ะ นี่ป้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ป้าขอโทษนะจ๊ะ
ป้า นี่ป้าร้องไห้เหรอจ๊ะ นี่ ป้ามองไม่เห็นเหรอ แล้วป้าร้องไห้เรื่องอะไรเหรอครับ
ป้าคิดถึงครอบครัวของป้า
แล้ว ตอนนี้ครอบครัวป้าไปอยู่ไหนแล้วล่ะครับ
สามีป้า เขากินเหล้าจนตรอมใจตายก็เพราะป้า แต่ป่านนี้ลูกชายของป้าก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว อั่งเปาลูกแม่
แม่
อั่งเปา อั่งเปาเองเหรอลูก อั่งเปาแม่คิดถึงลูกมากนะ อั่งเปา
แม่อย่ามาจับตัวผม แม่ ทิ้งผมกับพ่อไปตั้งแต่20 ปีที่แล้ว แม่ยังมาบอกว่าแม่คิดถึงผมกับพ่ออีกเหรอ พ่อแม่พ่ออะไรต้องตายแล้วแม่จะกลับมาอีกทำไมอ่ะ
อั่งเปา แม่ขอโทษนะลูก แม่มีความจำเป็นจริงๆนะลูกที่แม่ทำไปก็เพื่อลูก
เพื่อผมงั้นเหรอแม่ แม่มันเห็นแก่ตัว แล้วถ้าไม่มีคนรับผมไปดูแลป่านนี้ผมจะเป็นยังไงแม่ผมจะอยู่ที่ไหนแม่ยังมีหน้ามาบอกว่าทำเพื่อลูกอีกเหรอฮะ
อั่งเปาถ้าวันนี้พ่อยังอยู่ ลูกคงเข้าใจว่าที่แม่ทำไปทั้งหมดนะเพราะอะไร
แม่เลิกอ้างได้แล้ว คนอย่างแม่เนี่ยไม่สมควรมาไหว้พ่อด้วยซ้ำ ไม่รู้แหละ ผมไม่มีวันให้อภัยแม่ ผมไม่มีวันแม่กลับไปซะผมไม่อยากเห็นหน้าแม่อีกแล้ว
อั่งเปา ก็ได้ลูก ถึงลูกจะเกลียดแม่ยังไง แม่ก็ขอให้ลูกรับรู้ไว้ ว่าแม่คนเนี้ยรักลูกที่สุด
อั่งเปาลูกรักของพ่อกับแม่ ลูกอย่าโกรธอย่าเกลียดแม่เลยนะ ที่แม่เขาต้องจากลูกไปเนี่ย มันเป็นความผิดของพ่อเอง
พี่ เขาไม่หายใจแล้วอะ
บิว ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่เห็นว่ามันจะปล้ำบิวก่อน พี่ก็เลยเข้าไปช่วยอ่ะ พี่แค่ป้องกันตัว มันมาทำร้ายพี่ก่อนอ่ะบิว พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันตายอ่ะบิว
ฉันรู้พี่ว่าพี่ช่วยฉันน่ะ แต่เราจะทำยังไงกันดีอะพี่
พี่จะบอกความจริงกับตำรวจนะ ว่าพี่เป็นคนทำผิด ยังไงพี่ก็ต้องยอมรับผิดอ่ะบิว
ไม่ได้นะพี่ ถ้าพี่โดนจับอะแล้วฉันกับลูกจะอยู่ยังไงอะ
พี่ขอโทษนะบิว ที่พี่ต้องทิ้งบิวกับลูกอ่ะ ยังไงพี่ก็ต้องไปรับโทษในคุกอ่ะ พี่หนีความผิดไม่พ้นหรอกบิว
ไม่ได้นะพี่ ฉันจะรับผิดแทนพี่เอง
บิวไม่ได้นะบิว
วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วพี่ ถ้าจะมีใครสักคนดูแลลูกอะ ให้มันเป็นพี่นะ
แต่ว่า
พี่ลืมไปแล้วเหรอพี่เบว่าอีกไม่นานอะ ตาฉันก็จะมองไม่เห็น อีกหน่อยฉันก็ทำงานไม่ได้ ฉันคงดูแลลูกไม่ดีเท่าพี่หรอก ให้ฉันไปติดคุกแทนพี่เถอะนะ
ไม่อะบิวพี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
พี่ทำได้ พี่ทำเพื่อฉัน เพื่อลูกได้ไหมอะฉันอยากให้ลูกของเรามีอนาคตที่ดีอะนะพี่นะ นี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วพี่เบ
แล้วถ้าลูกรู้ว่าแม่เขาโดนจับอะ ลูกจะรู้สึกยังไงอะบิว
พี่เบ พี่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะไม่ทำให้ลูกรู้ว่าฉันโดนจับ ฉันจะไปมอบตัวกับตำรวจเอง และฉันก็จะขอให้ตำรวจเนี่ย พาลูกเจอฉันเป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะให้ลูกรู้แค่ว่า ฉันย้ายไปอยู่ที่อื่นนะพี่ ฉันพร้อมแล้วค่ะคุณตำรวจ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แม่ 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 แม่จะทิ้งผมไปไหนอีกอะ แม่ แม่มาอยู่กับผมนะครับ
อังเปาอังเปาลูกแม่
แม่ ผมรู้ความจริงแล้วนะครับ ที่ผ่านมา แม่เสียสละเพื่อผมกับพ่อ แล้วตลอดเวลา 20 ปี ผมเข้าใจแม่ผิดมาตลอดเลยอะผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่ต้องขอโทษแม่หรอก แม่ยอมให้ลูกเข้าใจแม่ผิดดีกว่า ให้ลูกได้รู้ความผิดพลาดของพ่อกับแม่ในอดีต
แม่
แม่ไม่อยากให้ใครว่าลูก ว่ามีแม่เป็นนักโทษฆ่าคนตาย
แม่ฟังผมนะ แม่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ แล้วพ่อก็ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครด้วยอะแม่ ที่พ่อทำไป ก็เพื่อปกป้องแม่มันก็แค่นั้นเองอะ
ช่างมันเถอะลูก ตอนนี้แม่ก็พ้นโทษแล้ว สิ่งเดียวที่แม่ต้องการในชีวิตที่เหลืออยู่ แม่ต้องการให้ลูกมีชีวิตที่ดี มีอนาคตสดใส ถึงแม้แม่จะไม่เห็นด้วยตาตัวเองก็ตาม
แม่ แต่สิ่งที่แม่ทำไปอ่ะ มันไม่สูญเปล่าเลยนะครับ ตอนนี้ ผมมีบ้านผมมีรถ ผมมีเงินที่จะเลี้ยงดูแม่ได้ตลอดชีวิตเลยนะแม่
แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก
แม่ครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวแม่ไปอยู่ที่บ้านกับผมนะครับแม่เราไปอยู่ด้วยกันนะแม่ต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยผมรักแม่นะครับ
จ้ะ
ไปกันครับ เดี๋ยวผมพยุงให้นะแม่